ข้อต้อนแทบทุกคนเนาะเขาซูซองปาบงล่วงอะไรสักอา,ะะาตอนนี้ก็เองกาจะพาทุกคนเน,ะเนาะเพิ่งภาพบรรยากาศอยู่ที่โล่หัวปาเป็นข้องบัญชีสิบซองนอะทุกคนเนาะซึ่งว่าการอย่างอีกเต็มเต็มประจักมือถึงโล้อหัวปากก จะได้เริ่มต้นการลิ้นบุตรส่งการอย่างการอย่างเป็นทางการนะที่จริงก็เริ่มตั้งแต่วันที่10บนูดแล้วนะทุกคน,นกิจกรรมก็จะเป็นวันที่10จนไปถึงวันที่เสานะวันที่10ก็จะเป็นมือการประกวดนาดซ่งขารหรือว่าการประกวดขนาดส่งการนั่นเองซึ่งพับบรรยากาศตอนนี้นอะที่ร่งพอบางนี้ถือว่ากําลังมีซีซั่นขึ้นมาแล้วนอะปว่าจะเป็นอันดคข้อคัดจิดเบลว่านี่นะทุกคนซึ่งพับ ซึ่งว่าบรรยากาศปัจจุบันนทีโลหะบากเนี่ยก็เริ่มเห็นมีซี่มีสั้นออกมาแล้วเนาะกับบางคนก็นได้มีการเริ่มออกมาคดน้ำ้วนะทุกคนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บรรดาฮานคาต่างๆก็เริ่มมีการตั้งตนน้นในการตั้งตาดด้วยว่าตังเต็นการคายเครื่องคายคล้องและตอนนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ในอ่าเขตบรรยากาศในที่เข้มข้งของโลหะบากเนาะมาเบิงมมกันเลย อันนี้ก็เท่าว่าจะเป็นพาปัญยาการตอนแรงๆเนาะในช่วงเวลา1 7โมง4 8นาทีเนาะบัรยาการอยู่ที่แข็มข้องแข้งดงพับานะปัจจุบันนี้บอกเลยว่าเส้นทางอยู่ที่ล่องผบานี่ก็โอ้เริ่มที่จะแออัดกันแล้วนะทุกคนเนาะพะว่ามีรถลางพหาหน,นะไล่นะทุกคนเนาะซึ่วงว่ากามีรถส่วนตัวแน่รถนักท่องเที่ยวแน่นแน่นอนอยแล้วเนาะช่วงปีใหม่แบบนีก็เือว่าหลายคนก็จุดประสงค์การเดินทางส่วนหนึ่งก็มาเที่ยวร่องพบานะทุกคนเนาะ รถค่อนข้างที่จะแออัดเนาะในเขตบริเวณนี้ก็จะเป็นเขตอันทาบักหรือว่าทาเหือนะทุกคนเนาะทาเหือที่จะลงไปทางน้ำคลองนะทุกคนเนาะในเขตบริเวณนี้เนี่ยนะรถ <c oughs> ติดเลยเนาะคาดว่าจะติดพอสมควรในเขตบริเวณนี้ก็จะเป็นทางล้านทางด้านล่างของพระราชวังนะทางด้านล่างของพรลัดสว่างนะ เข็ดเข้มข้องเส้นนี้นี่บอกเลยว่ามือบุญนี่นะน่าจะเต็มไปด้วยผู้คนนะทุกคนเึรงปีนี้รงพมขบานเนาะเป็นการจัดบุญประเพณีแปลว่าจะมีการสเสล่มฉสองปีท่องเที่ยวไปพร้อมเนาะก็คือเคียงคู่กันไปเลยจัดเป็นซ่องงานอยู่ในปีเดียวกันเลยนะจะปีบุญกุศลการปีแม่เลาแล้วก็จะมีปีท่องเที่ยวลาวเนี่ยทุกคนบรรยากาศซีซั่นต,ตอนนี้ก็เริ่มเห็นมีน้อมีนักท่องเที่ยว ลิ้นนำกันแล้วนะทุกคนเนาะเนี่ยกันลิ้นนำลิ้นในกันแล้วเนาะอยู่ที่ลรพะาบาลตอนนี้อ่าเริ่มลิ้นนำลิ้นในกันแล้วทุกคนก็สุดลางแจ้วกอนอ่าเนาะเริ่มเห็นมีซี่มีสั้นกันแล้วนะทุกคนเนาะอยู่ที่ลรพะาบาลอืมอ่ามีรถอัมบาลังอยู่นี่เดี๋ยวนะสงสัยน่าจะมีเรื่อง มีรถอเบ,บลังนะทุกคนเนาะเนี่ยจะมีการเกิดอุบัติเหตุเบาคิดวาเนาะอ่ะาแล้วก็ถา้าเป็นซีซั้นเนาะทุกทุกคนเริ่มเพ่นมีแล้วอมืมีการหดนําหดในปีนี้นะสิ่งที่ละล่างคนเนาะถ้าติดตามขอ้อมกิจกรรมกันบอกว่าจะเป็นกิจกรรมกัน He ball, เฮบอหรือว่ากาันเฮนังสังข้านที่ไทยกรจะเป็นหนางสงการซึ่งละล่างคนเนาะก็จะมาท่าวว่าเอ๊ะเป็นยังจึงเอินเป็นนังสังข้านเนาะ อันนี้กูเองก็อาจจะคิดว่าเพื่นอาจจะเอินตามตามฮีตามคลองมาแต่เดิมเนาะจะเป็นโลวปบางเขาจะมีมือสั่งขั้นเนามือสั่งขัน้นรองมือสั่งขั้นขึ้นนี่ประมาณนี้เนะาะออเนี่ก็จะเป็นเส้นทางนี้รถก็เริ่มไล่นะทุกคนเนาะอันนี่ก็เป็นเส้นทางอยู่ทางตลาดเซาโลบะบางบรรยากาศ s ่วงแรงๆที่ลบะบางนี่ก นีก็เริ่มมีผู้มีคนออกมาจับใจไซสอยซื้อเครื่องซื้อข้องกันเนาะ <analyzed noise> ส่งกิจกรรมดูที่ลมพอบางในวันที่3 3มือมือที่กูดอันนี้จะเป็นมือวันที่12เนาะจริงๆตอนเช้าคุณจะมีพิธี สร้างเฮียงเกยเนาะก็คือจะเป็นขบวนสร้างกันไปแล้วแล้วก็มืออื่นตอนเช้านี่เนาะจะเป็นมือเลาะลาดนะทุกคนเนาะจะเป็นมือเลาะลาดเดี๋ยวกูจะพาทุกกคนเอาไปเบิ่งบรรยากาศการเก็บตัวข้องบดาม่คาเสา่ายเนาะอยู่บนเส้นทางที่จะได้มีการจัดการเลาะลาดหรือว่าการลงตลาดนัดแบมบุญสนอยู่ที่ล้งพระบางเนาะซึ่งจุดที่กูกําลังขี่รถโค้งไปนี้เนาะก็คือจะเป็นเส้นทางที่สว่างวงระวางเที่ยว วัดธาตุน้อยเนาะแล้วก็เส้นทางเที่ยวตกกาดกลางคืนเนาะก็จะเป็นจุดนี้จะเป็นเส้นทางหลักนอกข้องการจัดงานเลยเนี่ยทุกทุกคนเนาะเป็นเส้นทางการในการจัดงานเนะาะอยู่บนจุดนี้กับระดับมืออื่นซาวนที่สมเนาะก็จะเป็นมือกันเลาะลาดเดี๋ยวกูเองก็จะนําพาบรรยากาศนั่นแหละมาให้ทุกทุกคนได้เห็นเช่นเดียวกันอุย <c oughs> มือไปต่อชึกที่ปัดเกเนะจุดบริเวณนี้เขาจะเห็นเลยเนาะก็เริ่มมีบาง ฮานคาเนาะเริ่มมีการมาจัดตั้งเต็นกันแล้วนะทุกคนเนาะในคืนนี้เนาะรถจอดทางซ่องข้างนะค่อนข้างที่จะเส้นทางอยู่ที่รัา้วบากนกับบันไดกวงไล่นะทุกคนเนาะค่อนข้างที่จะแคบกันนิดนึงนะประมาณแต่ซ่องเลนเนาะฉะนั้นก็ต้องคอยขับคอยขี่กันไปนะช่วงนี้ตอนได้ละมัดละวังนะเนี่ยเนาะทางซ่องข้างนี้เริ่มมีการกางเต็นกันแล้วนะท,ทุกคน วันที่13ลสลาวันที่ส4ก็จะเป็นมือเฮวอลวันที่15ถือวา่าเป็นมือเนาวนะเพนก็จะบได้เห็ดย่างแล้วก็วันที่16จะเป็นกันเฮเฮวอลเ hey นาะจากทางวัดชิงทองกลับมาที่วัดน์น้อยเนาะ,ะจุดบริเวณที่ทุกคนเห็นนี่เนาะที่ว่าจะเป็นจุดบริเวณน้ำพุนะทุกคน,กคนสัาวที่ในป่าเขาปาเนาะก็จะมีเป็นลักษณะ,ะแบบนี้นะทุกคน,นจนนี้นี่เริ่มมีคนมาตั้งเต็นเนาะตั้งเต็นตั้งโต๊ะกัน ได้ลแล้วลายจุดก็จะมีทางวัวจะเป็นหาน้าหาน่ายปืนซีดนำนี้ต่างต่างเหล่านี้นะทุกคนการเตรียมงานนะอยู่ที่รอบพระบางยกางัวทางฝั่งไทยเนาะเป็นได้กันเด็กอะฝาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะฟาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เป็นการแลกเปลี่ยนเซ็กเกนกะันแลยกันเนาะพะว่าในปีนี้นะบุญทุส่งการอยู่ที่ประเทศไทยนี่ก็ถือว่า พิเศษกันเลยเนาะเพราะว่าจะเป็นปีหนึ่งทีเป็นการเสล่มสลองครั้งยิ่งใหญ่เนาะที่เสล่มสลองสรงการที่ประเทศไทยเนาะจะถือเป็นขึ้นเป็นมระดกโลกทางด้านวัฒนธรรมข้อมนุศาสตร์ที่จับต้องบได้แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีที่ข้องคนไทยกันได้ซื้บทอนกันมาแต่แนนานแล้วกับประเพณีส่งการนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีนะว่าบรรดาผู pues nah um ้ทีบรรดาที um ่น really ับถือศาสนาพุทธด้วยกันเนาะ อยู่ในคงเคลนนะอาเซียนที่ว่ารวมเป็นน้ำคลองที่ห้องโงกันดีก็จะมีการจัดส่งการนี้อาจจะไล่เรียกันเนาะอาจจะมีบางมือก็อาจจะบบได้คือกันแต่ว่าการจัดกันจัดจัดอยู่ในโซนเมซาซ่นเดียวกันเนาะก็จะมีทางไทยทงางลาวมีกัมพูชาแล้วก็จะมีพามา่อาอ่านี่เป็นต้นเนาะเนี่ยจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตมจุดบริเวณหนึ่งนะทุกคนเป็นจุดค่ายเครื่องค่ายคลองเนาะอยู่รอบางบนะโอ้มันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มีรถไล่เอัอ,อดกันเนาะพอสมควรบนจุดบริเวณนี้ก็ถือว่าจะเป็นเขตเ,เดินทางล่วงนะทุกคนโซนนี้ก็ถือว่าคึกคักเนาะรถไล่ทุกคน ไม่ค่อยค่อยค่อยชี้อย่างระมัดระวังเนะทุกคนในช่วงยามบุญนีิกาเล็กเลี้ยงบุได้เนาะเรื่องที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่เนี่ยทุกคนเนาะบางทีบางทีนี่เขาปไปตามเพิ่นอยู่แต่บางทีเพิ่นมาตามเขาก็มีเนาะเนี่ยทุกคนเจนี้กาที่ว่ามีผู้คนไล่เนาะมาเริ่มทักอีหละที่ทิพปัดน้ำฝนตลอดเนาะจะมีทางข้างก็จะเป็นบนฟงางรถจักร ใหญ่อยู่แค่นี้กับไล,ล,ล่ไต่ทุกคนทางด้านข้างนี่เห็นบอลล์ก็เริ่มจะมีการตั้งเต็นตั้งต่างแล้วก็ทางด้านในก็จะเป็นบนค่ายเครื่องนะทุกคนเนาะคล้ายกันลงตลาดหนักแบบยิ่งใหญ่กันเลยนะทุกคนเฉพาะอยู่ที่โลภบาลน,นี่เนาะเนี่ยใหญ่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 คักไลย สุดก็สำหรับเส้นทางจุดนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดเนาะโครงการาวางการค่ายเครื่องค่ายคล้องเนาะก็จะมาจุดอยู่เขตในบา้บานบ้านพระบาทไตนั่นเองเนอะทุกคนเนาะนเอาละอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปบรรยากาศในการกะเกียมเนาะลิ้นบุญกุศลกันยู่โรงพยาบาลเนาะก็ถือว่าปัจจุบันนี้เริ่มเห็นมีซี่มีสั้นขึ้นมาแล้วนะทุกคนในวันที่1 2 มือนี้สาหรับมืออื่นนี้ถือว่าจะมีกิจกรรมการเลาะลาแล้วก็มีการลงดอนแล้วก็จะมีกิจกรรมที่ปู่ย่ายาเยืหรือว่าเที่วบดดาล่วงนอนอยู่ที่ร่มพระบางคนจะได้มีการลงไปตักเอาน้าเทียงเพื่อได้กะเกี่ยมในการหดส่งองค์พระบางเจ้านั่นเองนะทุกคนเนาะ,ะเสร็จจะปิดแม้ไต้เนี่ยมืออื่นนี้กูจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนกันแนนอน,นอสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นคร่าวๆให้ทุกคนนั้นได้เห็นซีสั้นอยู่ที่ร่มพระบางาปัจจุบันนี้เป็น ไเอ,เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจะจบลงเป็นตอนนี้ครอ,อบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามครับสมซองบามูโลฮ่องก้แล้วก็ห้างว่ามากก็ฝากกดไลคนะ์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์กันเข้ามาเดียเด๋ยวเด้อเนาะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะทุกทคนเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับ